Vlad and Niki.
ให้ดูดิ เฮ้ยลองด้วยดิ เดี๋ยวก่อน ฮะ นายจะต้องใส่หมวกกันน็อก
ใช่ เขาพูดถูก
อ๋อโอเคฮะ
เธอสามารถหยิบพวกนี้ได้อันหนึ่ง
อ้าว
เลือกได้ดีคริส เอาไป
เย้
พร้อมหมดแล้วนะ
นี่รองเท้าล่ะ อ๋อเจ๋งด้วยอะขอโทษ
เธอเอามันมาวางตรงนี้ได้
โอเคตอนนี้ไปเล่นแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิอะไรกันคือมันสกปรกแล้วอะดูดิ เรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้จะลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะอะไรอ่ะเออคือ ฮะนี่ไงได้เดี๋ยวฉันไปเอามาให้อ๋อ เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันนะ
โอเค
ว้าว ว้าวเฮ้ยได้แล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เทลงไปในสไลเดอร์เลยฮะ เย้ ฉันทำตามที่เธอบอกครบแล้วนะเล่นได้ยังไงน่าจะต้องทดสอบความสูงซะก่อน
ที่จริงเขาพูดถูก ไม้บรรทัดอยู่ข้างล่าง
โอเคฮะ โอเคเปล่าเนี่ย โทษทีความสูงนายไม่ถึงอ่ะโอ้ย เย้ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เฮ้ยคริส เกิดอะไรขึ้น
คือผมตัวเล็กเกินไปเล่นไม่ได้อะ
อืมอ่า นี่น่าจะช่วยได้
โอ้ เออขอบคุณฮะ เย้ ว้าวทีเนี้ยฉันสูงแล้วนะ ไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยเป็นไปได้ไง ฮะคริสนี่นายขี้โกงนี่นาไม่ได้นะโอ้ย
ไงคริส
หวัดดีฮะ
เธออยากได้อะไรคริส
ผมอยากได้นี่ฮะ
โอเคคริส อันนี้
ขอบคุณฮะ
ด้วยความยินดีคริส
โอ้ คือผมอยากได้นี่ฮะ
โอเค
ขอบคุณนะครับคุณลุง
ด้วยความยินดี
นี่เธอมาวัดส่วนสูงฉันหน่อยสิอะไรหรอ ฮะ หมายความว่ายังไงเนี่ยนี่คริสลองใส่หมวกอันนี้ดูสิ ถ้างั้นฉันจะขึ้นไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
ไม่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 คริสไม่มีจักรยานบนสไลเดอร์นี่มันไม่ปลอดภัย
ขอโทษฮะ อันนี้เหรอ อ๋อนี่คุณลุงฮะ
มาแล้ว
ช่วยหน่อยฮะ
โอ้โอเค โอ้นี่คือไม้บรรทัดปลอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหมายความว่ายังไงเนี่ย
โอเค เธอไปบนสไลด์ได้
เย้ ยายนั่นโกหกผมตั้งแต่แรกเลย
อ่า อีวา
อีวะ เธอน่ะขี้โกงนี่นะโทษทีฉันก็อยากจะเล่นคนเดียวอ่ะงั้นก็มาเล่นด้วยกันไหม
ใช่
ฮ่า ชนะแล้ว
ดีขึ้นนะอีวาไปกันเถอะ ผู้คนทำผิดพลาดแต่ความใจดีชนะเสมอ
เฮ้ยเอาคืนมาของฉันต่างหากแล้วมา ของฉันนะไม่เอ้ยเรื่องของฉันต่างหากแล้วเอ้ยเอามา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ทำอะไรกันนะฮะ
แม่ฮะผมอยากได้บ้านใหม่
บ้านใหม่เหรอได้เลย
เย้
และนี่ก็คือบ้านใหม่ของหนูนั่นเองดูสิจ๊ะ
แต่ว่ามันล็อกอะฮะ
เอาละจ้ะเรามาซื้อกุญแจกันดีกว่าเนอะ
ขอแพงจังผมมีแค่หนึ่งดอลลาร์ แต่ก็ยังดีที่ได้ดอกสีแดงผมมีห้าดอลลาร์ โอ้ ได้สีฟ้า
แม่มีหนึ่งร้อยนะจ๊ะนี่ไง อ๋อได้สีเขียวปะไปเร็วเข้าเปิดเลยหนูเน่าได้สีแดง
อ๋อ โอ้ย เยอะ เอ้ย ฉันได้สีฟ้า
เอาละเปิดเลยลูก เข้าไปเลยนะคริสเป็นไงจ๊ะ
โอ้เจ๋งนะเนี่ย สุดยอดเลยฮะ ว้าวทีวีก็มีดูสิฮะตรงนี้มีครัวด้วยนะ ฮ่ายสบายจุง
อ้าวเออของแม่โหอยู่ข้างบนเลยเหรอ โหแม่เจ้าเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ ชอบจัง โอเค มาเปิดกระเป๋ากันได้แล้ว นี่ไง เนี่ยเป็นแมวของฉันเองล่ะ เจ้าเหมียวน้อย
เย้ย เอ้ยได้เวลาเก็บกวาดแล้ว เรียบร้อยแล้วล่ะ ได้เวลาเปิดกระเป๋าแล้ว ว้าว โดเด้ใหญ่ปะ เย้เรียบร้อยอืมมาทำน้ำชาดีกว่า
Okay.
โอเคใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ดูทีวีกัน เอาเป็นอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยไปไกลๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทำอะไรอ่ะ
หอเกิดอะไรขึ้น
ก็มีคนขโมยของของผมไป
โห ตายแล้ว งั้นเราจะต้องไปหาหมอนี่
ได้แล้วครับ
เย้ไปเลยจ้าหนุ่มๆไปเลย
เฮ้ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ได้โอกาสละ ฮ่าฮ่าจับได้แล้วล่ะคุณหัวขโมยนี่เอาของของน้องเสื้อแดงคนนี้คืนมาเลยนะตำรวจเหรอคะใช่เลยรีบมานะคะ
เย้
เย้
ฮ เอ้ยทำไมมันปวดคอแบบเนี้ยโอ้ฉันรู้แล้วคริสโดเด้ เฮ้ยนี่แน่ ฮาสนุกดีอ่ะ หาหิวจังเลยเดี๋ยวฉันทำอาหารดีกว่า เอาให้แม่ช่วยดีกว่า แม่ฮะผมหิวข้าวแล้ว
เออฮะ อะไรลูก
หิวข้าว
อ๋อได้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 เดี๋ยวแม่ทำให้ เรามีนมแล้วก็ไข่ โอเค เฮ้ยหอมจังคริสลูกรักคริส ได้แล้วนะจ๊ะอ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณนะแม่ แล้วผมอ่ะ
อ๋อได้จ้ะ นี่ไงอ่ะได้แล้ว
โอ้โห
เอาล่ะโยนแล้วนะ
ว้าว
เฮ้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ว้าว
นี่ไงล่ะ เอา ฮัลโหลสวัสดีค่ะช่วยด้วย ผมมาช่วยคุณแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะแมวฉัน แม่ว่ามันไม่ work แล้วล่ะไปหาที่อยู่ที่ใหม่กันเถอะเร็วเข้า